ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ ยี่สิบแปด ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลและวิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในศึกใหญ่ประจำเดือนนี้จากทางสมาคม WWE อย่างศึก Crown Jewel 2021 ค่ะจะว่าไปแล้วด้วยความที่ศึก Crown Jewel ในครั้งนี้เนี่ยออกอากาศในประเทศไทยบ้านเราช่วงเวลาตั้งแต่ห้าทุ่มไปจนถึงตีสามนี่จึงถือว่าเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ได้ดูศึกนี้แบบถ่ายทอดสดเพราะว่ามันจะวัดกันไปเลยค่ะว่าศึกนี้เนี่ยมันจะทำออกมาได้แย่มากจนเผลอหลับคาจอหรือว่าศึกนี้เนี่ยมันจะทำออกมาได้ดีมากจนตาค้างนอนไม่ลงกันเลยทีเดียวนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนี่แหละซึ่งตัวเราเองนั้นนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ดูการถ่ายทอดสดของศึกนี้ค่ะรวมกันกับมิตรสหายอีกมากมายหลายสิบคนเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่ามิตรสหายของเราหลายๆคนจะล้มหายตายจากไประหว่างทางแต่เราก็สามารถดูศึกนี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบแบบชิลๆค่ะถึงแม้ว่าจะแอบมีบางช่วงบางตอนที่ง่วงเหงาหาวนอนไปบ้างก็ตามนะคะแล้ววันถัดมาเนี่ยเราต้องตื่นเช้าไปทำงานเพราะว่าไม่ได้หยุดนักขัตฤกษ์กับเขานะคะแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับศึกนี้ตั้งแต่แรกเลยแบบเราได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ยเรามาเข้าสู่เนื้อหาสาระหลักของเรากันเลยดีกว่าค่ะกับการสรุปและรีวิวทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในศึก Crown Jewel 2021 ค่ะ เอาละค่ะสำหรับศึก Crown Jewel ในครั้งนี้นะคะก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วละค่ะในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโดยที่ในครั้งนี้นะคะก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามมูฮัมหมัดอับดุลอารีนาเมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในศึก Crown Jewel 2021 นะคะก็จะมีทั้งหมดสองแมตช์ด้วยกันค่ะได้แก่นะคะแมตช์แรกจะเป็นแมตช์รอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ Queen Crown ระหว่างเซลีนาเวกากับดูดรอปค่ะส่วนแมตช์ที่สองนะคะก็จะเป็นแมตช์สามเส้าชิงแชมป์หญิง SmackDown นะคะระหว่างเบกกี้ลินช์ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับซาชาแบงค์แล้วก็เบียงกาเบแลค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แมตช์นี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์รอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ Queen Crown ระหว่างเซลีนาเวกากับดูดรอปค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเซลีนาเวกาสามารถเอาชนะดูดรอปไปได้นะคะ โดยการจับดูดรอปใส่ท่า Code Red ค่ะ จนสามารถจับกดจะนับถึง สาม ไปได้ทำให้เซลีนาเวกานะคะ กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ และกลายเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ Queen Crown ครั้งแรกค่ะ รวมไปถึงนะคะ ได้รับการสถาปนาเป็น Queen เซลีนาอีกด้วยค่ะเอาละค่ะ เราเชื่อนะคะว่ามันจะต้องมีทั้งคนที่พอใจ แล้วก็ไม่พอใจกับผลลัพธ์ของแมตช์นี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่ประทับใจกับผลลัพธ์ของแมตช์นี้ค่ะ เพราะว่าเราเชียร์เซลีนาอันที่จริงแล้วเนี่ยเราเชียร์มาตั้งแต่ Money in the Bank แล้วด้วยซ้ำไปนะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ เราอยากจะให้ทุกคนลองมองสองมุมค่ะ มุมแรกเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะเชียร์เซลีนาแบบเราชัยชนะในครั้งนี้ของเธอเนี่ยอาจจะนับว่าเป็นการได้รับโอกาสหลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน หลังจากนี้เนี่ยเธอคงจะได้รับการผลักดันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เธอสมควรได้รับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีฝีมือ เธอเองก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีเสน่ห์ให้เธอได้ลองพิสูจน์ตัวเองสักครั้งบ้างก็ยังดีนะคะมุมที่สองสำหรับคนที่อาจจะเชียร์ดูดรอปเราขออ้างอิงจากทัวร์นาเมนต์ของทางฝั่งนักมวยปล้ำชายบ้างนะคะ อย่างทัวร์นาเมนต์ King of the Ring ค่ะ หลายคนเคยพูดเอาไว้นะคะว่าผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ King of the Ring เนี่ยมักจะได้รับบทบาทที่ออกแนวโจ๊กหลังจากนั้น แล้วถ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับดูดรอปล่ะ ถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะค่ะที่เธอไม่ได้ชนะทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วถ้าหากต้องการจะผลักดันเธอเนี่ยก็ไปผลักดันในลู่ทางอื่นจะดีกว่านะคะเธอเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่เพิ่งจะขึ้นค่ายหลักมาได้ไม่นานนัก ยังมีเวลาในการผลักดันอีกมากค่ะ เรายังไม่อยากเห็นเธอต้องมาเสียโมเมนตัมแบบนี้ แต่การที่เราบอกว่าเราพอใจกับผลลัพธ์ของแมตช์นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะชอบแมตช์นี้ซะทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะใช้เวลาในการปล้ำสิริรวมแล้ว หก นาทีด้วยกันนะคะ ถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของแมตช์อื่นๆที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้นิดหน่อยค่ะ แต่ว่า หก นาทีเนี่ยก็ยังถือว่าสั้นเกินไปนะคะ สั้นจนน่าเกลียดค่ะสำหรับรอบชิงทัวร์นาเมนต์แบบนี้ perform การปล้ำก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นหรือว่าน่าสนใจมากเป็นพิเศษจนเราอยากจะพูดถึงนะคะ เพราะงั้นเราจะข้ามๆมันไปค่ะ แต่เข้าจริงแล้วนะคะ เรากลับชอบการบิวอัพเรื่องราวในแมตช์นี้เพื่อไปถึงบทสรุปของแมตช์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ เราเชื่อว่าใครหลายคนที่ดูแมตช์นี้เนี่ยต้องคิดว่าดูดรอปนั้นได้เปรียบเซลีน่าทางด้านกายภาพเป็นอย่างมาก ยังไงดูดรอปเนี่ยก็ต้องชนะเซลีน่าจะเอาอะไรมาสู้ แต่ว่าแมตช์นี้ก็ได้แสดงให้เห็นนะคะว่าต่างคนต่างก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบ ถ้าหากว่าดูดรอปโจมตีได้รุนแรงฉันใด เซรีน่าก็หลบการโจมตีได้เร็วฉันนั้นค่ะเมื่อดูดรอปโจมตีพลาดบ่อยเข้าจึงเป็นการเปิดช่องโหว่ให้เซรีน่าเนี่ยสามารถพลิกเอาชนะไปได้ค่ะมันจึงเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลดีนะคะในความคิดของเรามันไม่ได้ค้านสายตามากอะไรขนาดนั้นยังไงก็ดีนะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราชอบทัวร์นาเมนต์ Queen Crown เช่นเดียวกันนะคะเรายังคงไม่พอใจกับความฉาบฉวยแล้วก็ความลักลั่นโดยภาพรวมของทัวร์นาเมนต์นี้อยู่ดีค่ะมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่ดีมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่น่าประทับใจมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่มีเกียรติแล้วมันก็ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่น่าจดจำด้วยนะคะถึงแม้ว่าตัวผู้ชนะทัวร์นาเมนต์จะถูกใจเราก็ตามแต่คุณภาพของตัวทัวร์นาเมนต์นั้นเรียกได้ว่าย่ำแย่มากเลยล่ะค่ะนี่มันเป็นการจัดทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำตั้งใจจัดให้มันดีกว่านี้ไม่ได้จริงๆหรอเอาเข้าจริงแล้วนะคะถ้าจัดออกมาได้ไม่ดีเนี่ยสู้ไม่จัดมันเลยจะดีกว่าค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะนะคะทัวร์นาเมนต์นี้มันก็ไม่ได้ผลักดันอะไรมันก็ไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเหมือนจัดแค่เพื่อเอาหน้ากันคนด่าเฉยๆเท่านั้นเองอะค่ะแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สองจุดห้า ดาวด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่แมตช์นี้เลยค่ะกับแมตช์สามเส้าชิงแชมป์หญิง SmackDown ระหว่างเบกกี้ลินช์กับซาชาแบงค์แล้วก็เบียงกาบิแลค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเบกกี้ลินช์สามารถเอาชนะซาชาแบงค์และเบียงกาบิแลไปได้นะคะหลังจากที่เบียงกาบิแลได้จับเบกกี้ลินช์ใส่ท่า เค โอ ดี แต่ยังไม่ทันได้จับกดค่ะเพราะว่าโดนซาชาแบงค์กระชากขาออกนอกเวทีซะก่อนซาชาแบงค์นะคะวิ่งขึ้นเวทีไปหวังว่าจะได้เป็นคนที่จับกดเบกกี้ลินช์เองแต่จนแล้วจนรอดนะคะซาชาแบงค์กลับโดนเบกกี้ลินช์รวบมาจับกดจนนับถึงสามซะเองทำให้เบกกี้ลินช์กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์หญิง SmackDown ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะบอกได้เลยนะคะว่าแมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่สนุกมากเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเร้าใจดูไปเนี่ยแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งมันก็มีปัจจัยหลายอย่างมากๆที่ทำให้แมตช์นี้เนี่ยมันออกมาเป็นแมตช์ที่มีคุณภาพแบบนี้อันดับแรกเลยนะคะตัวของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสามคนในแมตช์นี้ที่คนดูเนี่ยสามารถฝากความคาดหวังเอาไว้ได้แบบสบายๆเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะยังไงแมตช์มันก็ต้องออกมาสนุกอยู่แล้วซึ่งมันก็สนุกจริงๆนั่นแหละค่ะอันดับที่สองเลยนะคะความต่อเนื่องลื่นไหลของ movement แล้วก็ action ต่างๆที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้ที่เราบอกว่ามันต่อเนื่องเนี่ยมันคือต่อเนื่องจริงๆนะคะตั้งแต่ต้นจนจบแมตช์เป็นม้วนเดียวแบบไม่พักกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันจะต้องพ่วงมาด้วยจังหวะชิงไหวชิงพริบได้เปรียบเสียเปรียบงัดกันไปกันมาที่มีเยอะ มากๆนะคะ รวมไปถึงการพยายามใส่ท่าไม้ตาย แล้วก็การพยายามจับกดที่เยอะมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ แมตช์นี้เนี่ยมันทำให้มีความเป็นไปได้ว่าใครจะชนะหรือแพ้ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ มันตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกตรงนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็ต้องขอชื่นชมตัวของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสามคนเช่นกัน ที่สามารถ perform ออกมาได้เข้าขากันเป็นอย่างดี คิวแน่น คิวเป๊ะทำจังหวะจะโคนทุกอย่างออกมาได้ลงตัวพอดีมากอย่างน่าเหลือเชื่อนะคะ อันนี้เราขอชื่นชมค่ะ และอันดับที่สามเลยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ที่ใส่เข้ามาในแมตช์นี้ค่ะ มันมีหลาย spot ในแมตช์นี้ที่เราชอบมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง spot ที่ perform ร่วมกันของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสามคน ดูมี movement แล้วก็ action ที่แปลกใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ซ้ำซากจำเจ ดูแล้วเพลินหูเพลินตาดีมากนะคะ นี่เป็นสิ่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ ที่เรามักจะมองหาตลอดในทุกๆแมตช์มวยปล้ำที่เราดูนะคะ ดูว่าเฮ้ยมันจะสามารถสร้างความแปลกใจ สร้างความแปลกใหม่ให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆล่ะค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะไม่มีจุดบอดเลยซะทีเดียว แม้ว่าจุดแข็งของแมตช์นี้เนี่ยเราจะมองว่ามันอยู่ที่ความต่อเนื่องลื่นไหลของ movement แล้วก็การใส่ action แบบรัวๆตั้งแต่ต้นจนจบ แต่นั่นก็เป็นเหมือนกับดาบสองคมค่ะ เพราะว่าการยัดอะไรแบบต่อเนื่อง โดยที่ไม่เว้นจังหวะไว้ให้คนดูได้พักหายใจหายคอกันบ้าง มันก็แอบทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ความพยายามในการทำให้แมตช์นี้ออกมาดีมากเกินไป จนเหมือนพยายามจะยัดเยียดอยู่หรือเปล่า ซึ่งเรามีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นเนี่ย คือแม้ว่าในตอนที่เราดูเราจะว้าวกับแมตช์นี้มากแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่พอเราดูจบไปเข้านอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้น เราแทบจะจำรายละเอียดไม่ได้เลยละค่ะ ว่าเราชอบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าทุกอย่างในแมตช์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วไปหมด ดังนั้นนะคะทำอะไรก็ทำแต่พอดี ไม่ต้องพยายามมากจนเกินไป น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงผลลัพธ์ของแมตช์นี้กันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะว่าการให้เบกกี้ชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่สำหรับเราค่ะ ยังไงเราก็มองว่าการให้ซาชาชนะและได้เป็นแชมป์คนใหม่ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เพื่อที่ว่ามันจะได้ตัดปัญหาไอ้เรื่องการถือแชมป์ข้ามค่ายกันไปมาของลีกหญิงไปได้เปลาะหนึ่งก็ยังดีค่ะ แต่เหมือนใจหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้วอะนะคะ ว่าสมาคมนี้เนี่ยมันคงไม่เลือกหนทางในการแก้ปัญหาที่ง่ายดายแล้วก็ถูกใจคนดูมากขนาดนั้นหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาทางทำอะไรโง่ๆให้เราคนดูได้ขัดใจกันเล่นๆอยู่ดีนั่นแหละ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วยนะคะ แต่เราก็อยากจะบอกนะคะว่าการให้เบกกี้ชนะแล้วก็รักษาแชมป์เอาไว้ได้ หรือว่าชนะด้วยการรวบกดได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่ที่สุดเหมือนกันค่ะ เราเชื่อว่าการทำผลลัพธ์ของแมตช์นี้ออกมาแบบไม่ให้มีใครชนะ ใครแพ้แบบชี้ชัดไปเลย ก็เพื่อไว้สร้างข้อครหา ไว้ให้ไปสร้างเนื้อเรื่องตีกันต่อนั่นแหละ ซึ่งโอเคนะคะ มันก็สมเหตุสมผลดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วนะคะ การที่เบกกี้ชนะก็ไม่ได้น่าเกลียดมากค่ะ เบียงก้ากับซาชาที่แพ้ก็ไม่มีใครดูแย่มากค่ะ ในสายตาของเรานะคะ แล้วสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเส้นเรื่องมันก็ยังคงไปต่อได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สี่ ดาวถ้วนด้วยกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในศึก Crown Jewel ในครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่เราตั้งความคาดหวังกับมันเอาไว้ต่ำมาก หรือแทบจะไม่ได้ตั้งความคาดหวังกับมันเอาไว้เลยก็ได้ค่ะทำให้มันออกมาดีเกินคาดเฉยเลยนะคะ เราอาจจะไม่ได้ถูกใจมันไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง บางแมตช์เนี่ยเราก็ประทับใจในคุณภาพของแมตช์บางแมตช์เนี่ยเราก็ประทับใจในผลลัพธ์ของแมตช์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับเราแล้วอะค่ะ แต่สิ่งที่คนดูอย่างเราต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปอะนะคะ คือหลังจากนี้เนี่ยสมาคม WWE จะทำยังไงกับแชมป์หญิงเส้นหลักทั้งสองเส้นต่อไป แล้วตำแหน่งผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ Queen Crown จะไปได้ไกลสักแค่ไหน อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันต่อไป ด้วยหัวใจที่เต้นแบบตุ้มๆต่อมๆนะคะและเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับศึกใหญ่ประจำเดือนตุลาคม จากทางสมาคม Impact อย่าง Bound for Glory สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณ supporter ผู้น่ารักของเรานะคะ ที่ได้ทำการ donate เงินเข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยจริงๆค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการ donate เลยค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็ True Money Wallet นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ